แล้วแต่อารมณ์ของเพิ่นจ้ะ เฉาก๊วยกาแฟ เฉาก๊วยกาแฟ ค่ำมาแลงมาก็ลมวอยวอยจ้ะ ลมวอยวอย ยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าว ต่างจังหวัดกะนี่ละเนาะจ้ะ อากาศกะสิดี ปริญญาใจยายอ <laughs> จ้ะ คลิปตานมล้างศาลาพักใจกะแค่นี้เนาะจ้ะ ขอบคุณที่แลส่งกำลังใจ ตานมบ่ให้ขึ้นไปข้างบน เพราะว่าเดี๋ยวจะเลอะจ้ะ นี่แหละจ้า เพื่อนคู่ใจ ตานูส่งกำลังใจ ตานมบ่ให้ขึ้นไปข้างบน เพราะว่าเดี๋ยวจะเลอะจ้ะ นี่แหละจ้า เพื่อนคู่ใจ ตานู ค่ำมาแลงมาก็ลมวอยวอยจ้ะ ลมวอยวอย ยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าว <laughs> ปีละเทื่อจ้ะ จ้ะ ศาลาพักใจ ค่ำมาแลงมาก็ลมวอยวอยจ้ะ ลมวอยวอย ยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าว บ่หลับบ่นอน ขยันนมเลยได้โอกาสทำความสะอาดศาลาเนาะจ้ะ ตั้งแต่เฮ็ดมานี่ล้าง ปริญญาใจยายอ <laughs> จ้า คลิปตานมล้างศาลาพักใจก็แค่นี้เนาะจ้ะ ขอบคุณที่ แล้วแต่อารมณ์ของเพิ่นจ้ะ เฉาก๊วยกาแฟ เฉาก๊วยกาแฟ ได้ฤกษ์ทำความสะอาด วันนี้ตานมขยันทำความสะอาดศาลาพักใจ อากาศบ่ร้อนมาก ตกค่ำแลงมา ตะวันแดงสาดส่อง อากาศบ่ร้อนมาก ตกค่ำแลงมา ตะวันแดงสาดส่อง แต่ส่งกำลังใจ ตานมบ่ให้ขึ้นไปข้างบน เพราะว่าเดี๋ยวจะเลอะจ้า นี่แหละจ้า เพื่อนคู่ใจ ตานุ้ย เฉาก๊วยกาแฟจ้า แต่ส่งกำลังใจ ตานมบ่ให้ขึ้นไปข้างบน เพราะว่าเดี๋ยวจะเลอะจ้า นี่แหละจ้า เพื่อนคู่ใจ ตานุ้ย เฉาก๊วยกาแฟจ้า เทื่อหนึ่งแล้วแม่นบ่พอ ล้างตั้งแต่ปีที่แล้วแม่น ได้ฤกษ์ทำความสะอาด วันนี้ตานมขยัน ทำความสะอาดศาลาพักใจ โอ้ย เฉาก๊วยกาแฟจ้า ต่างจังหวัดกะนี่ละเนาะจ้า อากาศกะสิดี แต่ส่งกำลังใจ ตานมบ่ให้ขึ้นไปข้างบน เพราะว่าเดี๋ยวจะเลอะจ้า นี่แหละจ้า เพื่อนคู่ใจ ตานุ เฮ็ดหยังลูก เฮ็ดหยัง หืม เฮ็ดหยัง เบิ่งพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เบิ่ง ค่ำมาแลงมาก็ลมวอยวอยจ้ะ ลมวอยวอย ยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าว ต่างจังหวัดกะนี่ละเนาะจ้ะ อากาศกะสิดี บริเวณศาลาพักใจ อยู่ต่างจังหวัดกะนี่ละเนาะจ้ะ อากาศกะสิดี เทื่อหนึ่งแล้วแม่นบ่พอ ล้างตั้งแต่ปีที่แล้วแม่น เฮ็ดหยังลูก เฮ็ดหยัง หืม เฮ็ดหยัง เบิ่งพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เบิ่ง <laughs> ปีละเทื่อจ้า จ้า ศาลาพักใจ ค่ำมาแลงมาก็ลมวอยวอยจ้ะ ลมวอยวอย ยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าว ค่ำมาแลงมาก็ลมวอยวอยจ้ะ ลมวอยวอย ยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าว รับชมจ้า บายบาย คลิปหน้าเจอกับยายอ๋อมักม่วนใหม่จ้า สวัสดีจ้า ตานมดู ตานมขยันบ่เนี่ย เทื่อหนึ่งแล้วแม่นบ่พอ ล้างตั้งแต่ปีที่แล้วแม่น บ่หลับบ่นอน ขยัน ตานมดู ตานมขยันบ่เนี่ย เฮ็ดหยังลูก เฮ็ดหยัง หืม เฮ็ดหยัง เบิ่งพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เบิ่งบริเวณศาลาพักใจ อยู่ค่ำมาแลงมาก็ลมวอยวอยจ้ะ ลมวอยวอย ยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าว ยายอ๋อกะถ้าบ่ได้ออกไปไสกะเอากิจวัตรประจำวันเนาะจ้ะ แต่ละวันมาให้เพื่อนๆรับชมจ้ะ เทื่อหนึ่งแล้วแม่นบ่พอ ล้างตั้งแต่ปีที่แล้วแม่น บ่หลับบ่นอน ขยันแน่ ส่งกำลังใจ ตานมบ่ให้ขึ้นไปข้างบน เพราะว่าเดี๋ยวจะเลอะจ้ะ นี่แหละจ้า เพื่อนคู่ใจ ตานู ค่ำมาแลงมาก็ลมวอยวอยจ้ะ ลมวอยวอย ยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าว ยายอ๋อกะถ้าบ่ได้ออกไปไสกะเอากิจวัตรประจำวันเนาะจ้ะ แต่ละวันมาให้เพื่อนๆรับชมจ้ะ ค่ำมาแลงมาก็ลมวอยวอยจ้ะ ลมวอยวอย ยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าว บ่หลับบ่นอน ขยันรับชมจ้า บายบาย คลิปหน้าเจอกับยายอ๋อมักม่วนใหม่จ้า สวัสดีจ้า ได้ฤกษ์ทำความสะอาด วันนี้ตานมขยัน ทำความสะอาดศาลาพักใจ ปริญญาใจยายออ <laughs> จ้า คลิปตานมล้างศาลาพักใจก็แค่นี้เนาะจ้า ขอบคุณที่แลส่งกำลังใจ ตานมบ่ให้ขึ้นไปข้างบน เพราะว่าเดี๋ยวจะเลอะจ้า นี่แหละจ้า เพื่อนคู่ใจ ตานมเทื่อหนึ่งแล้วแม่นบ่พอ ล้างตั้งแต่ปีที่แล้วแม่น รับชมจ้า บายบาย คลิปหน้าเจอกับยายออมักม่วนใหม่จ้า สวัสดีจ้า